เปิดของที่หนิง ปณิตาส่งให้ปิ่น เก็จมณีตอกย้ำข่าวลือเรื่องจริง อึ้งไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ให้ เปิดของที่หนิงส่งให้ปิ่นตอกย้ำข่าวลือ เปิดของที่หนิง ปณิตาส่งให้ปิ่น เก็จมณีตอกย้ำข่าวลือเรื่องจริง เรียกว่ายังถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับความสัมพันธ์ของเจเจตริน และปิ่น เก็จมณีหลังโดนโยงเป็นคู่รักยุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่ากันแล้วเป็นประเด็นข่าวเมาส์ซุบซิบรอบสัปดาห์สำหรับกรณีข่าวความไม่มีใครออกมาพูดอะไรแต่ดูเหมือนหลายอย่างเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทั้งประเด็นที่ปิ่น เก็จมณีได้กลับไปใช้นามสกุลเดิมพี่ชายรณรงค์สงคราม รวมถึงประเด็นที่ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างอันฟอลกันแล้วเรียบร้อย เกี่ยวกับเรื่องอย่างไรก็ตามแม้เรื่องราวเหมือนจะมีมูลว่าส่อเค้าความจริงอยู่บ้างไม่มากก็น้อยแต่ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คือสถานะความเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆทั้งสามคน เห็นได้จากใน ไอ จี Story ของทั้งคู่ยังมีการแชร์คลิปจาก ไอ จี ของลูกๆกันทั้งคู่ ซึ่งทำเอาหลายคนคาดเดาว่าหมายถึงคู่ของเจเจตรินและปิ่น เก็จมณีหรือไม่ ซึ่งเมื่อตามไปส่องใน ไอ จี ของเจปิ่นก็พบว่าทั้งคู่ไม่ได้ follow กันแล้วจริงๆ ยืนยันว่าสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ตามกระแสข่าวที่หลายคนคาดเดากันก็เป็นได้ นี้ล่าสุดเหมือนเป็นการตอกย้ำข่าวลือเมื่อปิ่น เก็จมณีได้ลงสตอรี่เพื่อขอบคุณเพื่อนร่วมวงการ อย่างหนิง ปณิตาที่ได้ส่งช่อดอกไม้พร้อมการ์ดไปให้กำลังใจถึงบ้าน ซึ่งพอซูมข้อความบนการ์ดเห็นแล้วซึ้งกินใจไม่น้อย โดยมีข้อความว่า Cheer up, I know it's hard and trying, but keep in mind that this too shall pass. It's time for you to be happy again. Hug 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 เป็นกำลังใจให้นะ ฉันรู้ว่ามันยากและเหนื่อย แต่จำไว้ว่าสิ่งนี้ก็จะผ่านไปเช่นกัน ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขอีกครั้งแล้ว กอดกอดกอด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเราจะต้องติดตามค่ะ